ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของแม่น้ำปั่น งวดประจำวันที่ 18 ตุลาคม 2566 แนวทางลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูด 9 กับ 2 ฟัน 2 เจาะ 90 92 20 และ 04 ชุด 4 ตัว 2 9 0 4 ตัวกัน 46 และ 71 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำปั่นบารมีเทวดา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ